สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวขายรถแต่มาปล่อยรถนะรีโวคอกซิ่งนะครับ บอกว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าที่ร้านของเราเองนะครับก็ซื้อขายกันมาหลายคันแต่วันนี้ก็คือเป็นรถทำเงินแล้วกันนะครับบอกว่าเป็นรถทำเงินล้านเลยนะครับเป็นรถที่พร้อมที่ใช้งานทันทีสำหรับบรรทุกส่งของนะครับซึ่งเฮียเองเป็นนักธุรกิจระหว่างประเทศวันนี้เราจะมาส่งมอบรถกันแล้วก็พูดคุยสัมภาษณ์กันนะครับว่าอะไรที่ทำให้เฮียซื้อรถกับเราหลายคันขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของรถคนใหม่นะครับรีโวคอกซิ่งที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะช้าไม่ทันอย่างที่ผมบอกไปรถ เจ็ดพัน กิโลไม่ซื้อก็ต้องซื้อนะครับลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนิดนึงกับเฮียมรกตนะครับว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ใช่คันแรกนะต้องบอกว่าหลายๆคันที่ผ่านมารวมทั้งทีมงานก็มาซื้อกับเรานะครับไปฟังเสียงจากผู้ใช้ตัวจริง
ก็ติดใจในการบริการของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ที่เลือกซื้อรถคันนี้เพราะว่าเป็นรถทำเงินเกือบพลาดโอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งไม่ผ่าน ก็เลยได้เป็นเจ้าของคันนี้ทันที เพราะว่าหามานานแล้วก็ไม่วิ่งน้อย แล้วก็มั่นใจแล้วก็ทุกอย่างไม่มีย้อมแมวครับที่นี่บริการประทับใจผมยอมรับว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เขาเป็นกันเองจริงครับ แล้วก็ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างจบที่นี่ครับ ขอบคุณเสี่ยนายด้วยแล้วก็น้องด้วยนะครับ เพราะว่าบริการเป็นอย่างดีบริการดุจดั่งญาติเมียนะครับ มีอะไรบอกได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมการันตีครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณมากครับก็อย่างที่บอกไปก็คือรีโวคอกซิ่งเนี่ยนะครับเราจัดให้รถที่ทำธุรกิจค้าขายระหว่างประเทศนะเรามีพาสปอร์ตมีใบหนังสืออนุญาตให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปส่งมอบกันคุณผู้ชมขอบคุณเฮียที่การันตีให้กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับไม่มีคาร์พรีเซนเตอร์ให้นะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ